อ่าเหนื่อยบ้างแล้ว วันนี้กูขอนอนที่เต็มอิ่มก่อนละกันวะ ดาบเหล็กและดาบเงินล่าอสูรฆ่ามนุษย์ ดาบเหล็กปราบมนุษย์ ดาบเงินล่าอสูร ข้าคือเกรอออฟริเวีย ข้าเหนื่อย กูขอนอนก่อน ใครห้ามรบกวน มึงอย่ากวนนะไอ้ player <laughs> ขอนอนข้างดาบนี่แหละ เผื่อมีใครมาขโมยกูจะได้ฟันมัน <laughs> ฮิเสือ ฮึ เฮ้ยกูเทลโดนแทงกระด้งหลัง ปิ้งแปงปิ้งแปง เกิดเรื่องอะไรบ้างวะ เฮ้ยฟันมันเลยไอ้หัวงอก ไอ้พวกนี้เป็นโจรหรือเปล่าวะ มึงมาแต่ใส่สุมหานี่ เดี๋ยว จัดการมันเลยหัวงอกมันเป็น the witcher จัดการมันมันมันอยู่ในเรือนี้ได้ไงวะเฮ้ยมันมีไล่เกวนคาถาป้องกันด้วยลุมมาเลยพวกเรา มึงอย่าสิเฮ็ด สิลุมกูบ่นี่ไล่คาถาเฮ้ยหัวกูเรืองแสงเฮือหัวกระบาลขาด หัวกระบาลเพื่อนกูขาดเฮ้ยมันมีไล่เกวนป้องกันเว้ยมันมีเวทมนต์เป็นพ่อมดอสูรอัดมันเลยมึงมาที่ละมึงมาที่ละ มึงมาที่เรา มึงมา <laughs> เฮ้ยมันหลบนู่นแล้วมันไวเว้ยฉันเองเฮือกูกระเด้งด้องเลย แต่ว่ามึงกระเด้งด้องเฮือ มึงมาที่ละมันสิไปใส่มึงเร็วแบบเฉินหลงเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบักฮานี่เฮ้ยมันเล่นกูกระเด็นด้งแล้วมันมีคาถาป้องกันไว้นี่มันเป็นพ่อมดอสูร อย่าประมาทนะพวกเราเบิ้งก่อนนะ มึงเบิ้งก่อนนะ <laughs> อย่าสิเฮ็ดมึงอย่าเดี๋ยวมึงคนเดียวใช่ไหมมึงแตกฝูงไอ้นี่เฮ้อเฮ้อเออ บอกกระดอกปิวเอ้ยไม่ใช่หัวกระเด้งด้ง <laughs> มันมีคาถาป้องกันเออกูขาดครึ่งท่อนเลยป้าชมัดไม่ได้ทันพูด ดาบมันคมมากเลยเว้ย เหลือเกียร์ตัวสุดท้ายสินะนี่แน่อุ้นปล่อยคาถาอัด คาถาอัดทรายนี่หว่าคาถาอัดกระแทกเฮ้ยโอ้โหมันสอยกระดอย <laughs> เฮ้ยอย่ายอมแพ้นะไอ้แดง ไอ้เสื้อแดง เอามาเลยจัดการหัวหอกนักซะมึงมีโล่อุ้ยกูกระเด็นด้องเลย เออโอ้ยสวยกระดงหน้าข้า เรียบร้อย เฮ้ยเรือกำลังโดนคลื่นนี่หวะ พายุพัดกระหน่ำ พายุสินะเฮ้ยเออเฮ้ยกูเซถลายถลาเฮ้ยเซถลายถลาเฮ้อ ว้าฟาดกระบาดโป๊ก เล่นแล้ว ตื่นอีกครั้ง กลางชายหาด พระเอกของเรา นอนกระเด็งเด้าลากกับพื้น เกโรออฟริเวีย หรือม้าป่าหัวงอกของเรานั่นเอง บอกนี่มึงเป็นไผ่มึงมาหานอนแถวนี่วะ มึงใส่มึงเมาหรือเปล่ามานอนแถวนี้เดี๋ยวกูลอยของซะหน่อยเฮ้ยของมีค่าเว้ยสัญลักษณ์หมาป่านี่วะเฮ้ยมึงเสียร้อยของกูบอกบักฮานี่เฮ้ยกูตกใจหงายหลังเลยเฮ้ยบักฮานี่กูนึกว่ามึงตุยแล้ว เฮ้ย
Back off or I'll kill.
มึงจะมาลอยของกูเหรอ
I'm not afeard of dying.
เฮ้ย กูก็หลอยของคนตายเป็นประจำด้วยแถวนี้มึงรู้ไหม
Rob every corpse that washes up on shore?
เฮ้ยมึง เป็นโจรสินะเป็นโจรหรือเปล่าวะ
Dying from a corpse ain't theft.
เฮ้ยไม่ใช่โจรกูเป็นคน
I'm a man of the isles.
ประชาชนคนดี เว้ยแต่เห็น
I don't reap, I don't sow.
ของ ก็ยังยอม ทำชั่วได้อยู่เว้ย
The waves bring me my harvest.
ว่าแต่ว่ามึงมานอนอะไรตรงนี้วะ
On the Atropos, were you?
Yeah, thought the captain had a deal with you.
ฉันแค่ มาตามหาผู้หญิง
With us?
ที่มีกลิ่น ตัวหอมเหมือนไรเบอรี่
What do you
เหมือน อะไรวะ
Might have arranged something with Lugos, but crack?
เหมือนกลิ่นไรเบอรี่
Nay.
กลิ่นองุ่นหรือเปล่าวะ
Clearly should have, though.
<laughs> ผู้ หญิงอะไรจะมีกลิ่นแบบนั้นมึงดังดีมึงไม่ใช่มนุษย์นี่
Outlander ships aren't welcome in these waters.
หว่า
What about you?
เฮ้ย
What do you seek in Skellige, eh?
A greeting with the sorceress here, Yennefer of Vengerberg.
นายพอจะเห็นเธอบ้าง ไหม เราไม่ใช่ศัตรู กัน
She's supposed to be on Ard Skellig.
There's a witch at Kaer Trolde.
โอเคฉันพอเห็น เธอมากับพวกทหารนะ
Crach's guest.
ผู้หญิงชุดดำคนนั้นน่ะเธอชื่อเยนนิเฟอร์ใช่ไหม
Could be the one you're meeting.
เฮ้ย มึงก็หูวะ
Seen her? Know what the sorceress looks like?
<laughs> งั้นบอกทางกูหน่อยว่าผู้หญิงคนนั้นไปทางไหน
Wears black and white.
โอ้ย
If not for her tits, you'd think she was a beached hawk.
ไปได้ ไกลแล้ว มันมาหลายวันแล้วมากับพวกทหารเหมือนทหารจะไล่
Fact is,
ล่าเธอนะเว้ย
even those that see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all.
นายไปตามหาดูทางเหนือแล้วกันนะ เหรอ <laughs> กูจะตัวกูดิ
Yennefer's not all bad,
ถ้ามึงตัวกู เดี๋ยวกูจะกลับมาสอยก็ต้องก้นมึง
once you get to know her.
<laughs>
โอ้ยฉันไม่ ตัวแล้วหรอกกูไม่ตัวมึงหรอกเว้ย
Take your word for it.
เฮ้ยกูเห็น มึงใส่หน้ากากกูก็ย่านแล้ว
Know the way to Kaer Trolde?
Expect I'll find it.
<laughs> โอ เค
Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge.
ไม่เป็นไร หรอก ดีนะที่มึงไม่ตัดมือ กู
You'll find the Jarl portside today.
เกือบกูจะร้อยของมึงแล้ว
Your sorceress ought to be there too.
ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ดี
Thanks.
ว่า
So long.
สติสัมปชัญญะฉันมันสูงเว้ย ไปก่อนแล้วกูย่าน <laughs> อะไรวะ ไอ้ player มึงอย่ามั่วสิวะ โอ้เกมก็ออกจะดีมึงมามั่วทำไมวะ เสียชื่อแกลออฟลิเวียหมดด้วย นี่มันเกม The Witcher สาม Wild Hunt นะเว้ย อูวิวช่างสวยงาม ถ้าใครชอบเกมที่มีวิวสวยงามแล้วก็ The Witcher สาม Wild Hunt เกมนี้เลย The Witcher สาม Wildhunt ps4 Gaming